ไม่รู้เป็นยังไง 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 ชอบคนมีตังค์ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ชอบคนมีตังค์
ร้องไปด้วยชวนคุย entertain ไปด้วยก็ไม่เสียชื่อที่เป็นทั้งนักร้องทั้งดีเจครับ เพราะแม้นานๆทีจะได้ร้องเพลงลูกทุ่งแบบเต็มคอนเสิร์ต แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับอ้อยกะท้อน ที่มีหลายเพลงที่เจ้าตัวทั้งชอบทั้งผูกพัน แถมที่มาร้องในสารพันลั่นทุ่งบางเขนสัญจรก็คัดมาให้แบบเน้นๆ งานนี้น่าอิจฉาคนร่วมงาน เพราะว่าเบื้องหลังอ้อยกะท้อนเป็นกันเองแบบสุดๆ แฟนๆจะขออะไรก็จัดให้ เพราะเข้าใจดีว่าเป็นหน้าเทศกาลแห่งความสุขครับ ซึ่งหน้างานแบบนี้อาจได้เห็นพี่อ้อยกะท้อนฉายเดี่ยวไม่ได้พาครอบครัวมาร่วมงานด้วยเจ้าตัวบอกว่าเป็นเพราะคุณแม่อายุมากแล้ว แต่ทุกวันนี้ก็พยายามทำให้ทุกวันเป็นวันพิเศษของครอบครัวอยู่แล้วครับ มีเวลาก็จะมอบให้คุณแม่เสมอ
ชอบคนมีตังค์
ปกติแล้วจะร้องแต่เพลงแบบเพลงเพื่อชีวิตใช่ไหมมันเป็นแนวของเราอะแต่ว่าเพลงลูกทุ่งก็มีบ้างเวลาพี่ออกไปร้องตามงานคอนเสิร์ตก็ได้หยิบยกเอาไปร้องบ้างแต่เป็นเพลงลูกทุ่งที่มันไม่ได้ลูกทุ่งจ๋าเป็นลูกทุ่งแบบจังหวะสนุกสนานก็มีเพลงอยู่เพลงหนึ่งในในในที่จะมาร้องคราวนี้นะชื่อเพลงชอบคนมีตังของคุณบุษบาอธิษฐานมัน พี่ไม่คุ้นเคยแต่ว่าเคยฟังอยู่แต่ว่าให้มาร้องเลยเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ก็พยายามทำการบ้านกับเพลงนี้อยู่
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ได้ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปก่อนระบมขืนคมดวงใจ เฮ้ยเฮ้ยจ้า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  มาอยู่กับฉันไม่เคยทำให้เสียใจไม่เคยเจ้าชู้ฉันไม่เคยนอกใจ
ความสนุกยังจัดเต็มนอกจากอ้อยกะท้อนที่มาเยือนเวทีสารพันลั่นทุ่งครั้งแรก ก็ยังมีอ้ำนันทิยาที่มาครั้งแรกพร้อมกับพี่ชายคนสนิทต้อยหมวกแดงครับ ประมวลบรรยากาศมาให้ดูบ่ายสามโมงตรงที่สารพันลั่นทุ่งบางเขนไปสัญจรกันที่วัดอินทราวาสครับ